นี่ของใครวะเนี่ยอ๋อของเธอ
เอาเสื้อผ้ามาดิ
เนี่ยจะมา
เปลี่ยนนะ
เปลี่ยนเสร็จแล้ว
คนเราดูยิ่งกว่า อีบอกงงมาเลยอีดอกเล่นไอจีไปถึงห้าวันหกวันคนติดตามพึบเลย ยินบอกโหยอีเดีย คนติดตามมึงจะเท่ากูแล้วนะ
สวัสดีครับ ที่วันนั้นมันดูอ้วนแต่เพราะมันถ่ายเสริม สวัสดีครับ Morning ครับ Morning เออไม่พูดดีกว่า
เห็นนะ
สวัสดีครับฮัลโหล
ฮัลโหล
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 เฮ้ยอะไรพี่น้ำ
มีอะไร
สวัสดีครับ
ฮัลโหลตาโบมา
เออวันนี้อยู่กับการออกกองแล้วนะครับผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าฮะกินกาแฟไปเฉยๆ
ฮัลโหลตาโบมา
ตาโบตาโบไม่ไหวแล้ว <laughs> ตาโบกันทั้งกองเลย
ทำงานเหนื่อยมาก
จริงตาโบมา
แต่เราสู้ เราสู้เพื่อแฟนคลับ
อืม
เพื่อจะมีผลงานดีๆออกไปนะจ๊ะเอ
เออ
อเป็นไงเราสู้เพื่อแฟนคลับ
ก็ใครมีรับปริญญาแต่งงาน
เอา
งานใดๆก็สามารถติดต่อ Nadai Makeover ได้ครับผม
เห็นไหมมันเป็นอย่างนี้ไงจะจะไปไหนได้
เหนื่อยไหมงับเหนื่อยงับแต่ได้อยู่ฮะ
ได้อยู่ครับได้อยู่
ได้อยู่
เจ๊สุได้อยู่
แต่ตาโลยอยู่นะ ได้วันนี้นอนเยอะ เยอะเยอะไม่เยอะก็คือเอาเตียงมานอนแล้วข้างหลัง อุ้ยวันนี้คนดูเยอะแม่สี่สิบอ๋อวันนี้วันอาทิตย์
เธอจะมีอะไรมาบอก
อะไรเนี่ย
น้องกูไม่ทำงานที่ไหนหมดเลย
ไม่ใช่นะไม่รู้
ฉันไปถ่ายรูปเป็นไรตัวก่อนดีกว่าโทรศัพท์คุณ
พี่บุญมีแก้มแล้วกินเยอะๆนะจะได้อ้วนๆไม่ได้เด้อ
ได้เลยไหม
น้ำหนักเราขึ้นมาสี่โลนะ ตั้งแต่ถ่ายหลังจากถ่ายเชือกป่านก็คือน้ำหนักขึ้นมาสี่โลจากหกสิบเอ็ดกลายเป็นหกสิบหก สี่ถึงห้าโล
โอ้ยคนดูเยอะมาก
มีคนดูเยอะ
เยอะมาก เป็นบอกเฟซบุ๊กไม่จับนะ
ไม่จับแล้ว ก็จะได้เห็นบุญผ่าน ไอ จี นี้บ่อยๆนะฮะผมก็เอามาเอามาฟอกันได้นะฮะเพราะบุญจะสิงกันอยู่ในไอจี
ช่วยแม่เดียเขาสงสารเขา
นี้นั่นแหละในทุกๆวันที่มีงาน
สงสารแม่เดียเขาเนาะ
เออ
เอาแข่งเวอร์เลยใช่ปะ
เอาแข่งมาเวอร์เลยไหมจะได้แบบเอามันเออ
แล้วทีเดียวเพราะหนูจะได้พักผ่อนใช่ไหม
เมื่อวันนี้มันซีนวิ่งด้วยแหละมันมีแบบวิ่งเรื่องผมมันจะแบบปิว พี่บุญอยากกินข้าวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งไปให้ <laughs> ไม่เป็นไรครับ
รักแฟนคลับไม่ไม่อยากให้แฟนคลับเหนื่อย
เฮ้ยหลังจากถ่ายเชือกป่านไม่ใช่เชือกป่านหลังจากถ่ายด้ายแดงผิด คิดถึงช่างทำผมเออ
อุ้ย ใครเอ่ย ถามรู้จักไหม โทษนะลูก
ได้เลยแม่ ช่วยแม่ทำงานอ๋อเออวันนี้วันอาทิตย์ด้วยคนหยุดเยอะเนาะอิจฉาเนาะ
อิจฉาคนหยุดจริง แต่เราต้องทำเพื่อแฟนคลับลูกเพราะต้องมีผลงานดีๆให้แฟนคลับเขาดูลูก
จีเออ อ่า
จริง
วางยาอีกแล้ว
เราเป็นคนรักแฟนคลับอยู่แล้วแม่เห็นกับตา
เออ
ไม่อยากให้แฟนคลับลำบาก
Is there shoot activity today? Yeah. Today has this city สเตอร์ Yeah, we lot of love from Mexico. Hi Mexico. เออ พี่บุญ will you join Prem fan meet? Yeah. จะได้เห็นพี่บุญผมสีเทาอีกไหมเออน่าจะอีกนานเลยฮะกว่าจะได้เห็น เพราะแบบถ่ายถ่ายรัวๆเลย จบเรื่องนี้ก็มีต่อเรื่องนั้นจบเรื่องนั้นก็มีต่อเรื่องนู้น อย่าทานข้าวด้วย ลูกให้ทานหรือไม่ให้ทานดี
เห็นนะ
เขาบอกว่าอย่าทานข้าว
stand-in นะ วุ้นเลน
ฟัง encore เลยอุ้ย ของของก๊อตใช่ไหมฮะยังไม่ได้ฟังเลย เพราะว่าเห็นมาร์คมีโปรเจกต์อะไรไม่รู้ ตื่นยังตื่นแล้ว
เอียงเอียงนิดนึง
เอาเลยไหม ตื่นแล้วเราจะหลับแล้ว เยอะดูแลตัวเองด้วยนะขอบคุณครับ เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์เซอร์ไพรส์อีกโหหลายหลายโปรเจกต์เลยเอาจริง ประมาณมีนาเมษาครับผมมกราคมมามี
ได้เหรอเพลงนี้
ประมาณมีนาเมษารอดูโปรเจกต์นะครับเป็นโปรเจกต์ใหญ่เลย จ๋า
เสร็จแล้วลูก
เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปถ่ายก่อน
เสร็จแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อ่าเสร็จแล้วจ้าบ๊ายบายทุกคน
ครับผมบ๊ายบายเจอกันนะ อ๋อพี่นิวเร่งแล้วบ๊ายบายเจอกันเด้อ
เดี๋ยวพี่ยังดูอยู่โดนด่า
จริงพี่